เพราะพวกคุณนั่นแหละ วันนี้ผมเล่นกีตาร์นะเจ็บมือนะ เสร็จแล้ว ถึงเวลาแล้วได้เวลาแล้วต้องมาพบกับพวกคุณก่อน เพราะพวกคุณนั่นแหละเป็นเหตุให้ผม ต้องมา ถ้าพูดแบบนี้เป็นไงครับคุณจะรู้สึกเฮ้ยโทษกันเนาะ ไม่ใช่หมายความว่าเพราะ คุณนั่นแหละเป็นเหตุให้ เป็นแบบนี้ให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นแต่วันนี้เรามาดูคอมเมนต์กันก่อนนะผมจะเข้าสู่อารมณ์นั้นต่อนะ โทษคุณต่อนะไม่ใช่โทษนะแต่ว่าพูดแบบนั้นนะครับ เพราะ คุณวาสนานั่นแหละ คุณ บอกว่าพระบิดาเจ้าข้า คุณยอมจำนนกับพระเจ้าใช่ไหม เพราะคุณแอนติมอยที่เอเมนนะครับ แล้วพอคุณสานิลักษ์เพราะว่าคุณสานิลักษ์บอกว่าจะ ปราศจากสิ่งอื่นใดจะมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่พระเจ้าจะนำเดินต่อไป เพราะคุณเอ็มวิภาแหละคุณเขียนภาษาอังกฤษทำให้ผมต้องแปลหลายครั้ง <laughs> นะครับมันนี่ไม่ได้เป็นอารมณ์นั้นนะแต่ว่าพระคัมภีร์ครับบอกเราว่า เพราะเราเป็นเหตุให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกันจากพระวจนะของพระองค์ตอนนี้เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ยังไม่มีใครบอกผมเลยว่าคุณได้นิมิตอะไรมีนิมิตอะไรไหมนะครับ ส่งข้อความมาส่วนตัวก็ได้นะถ้าเกิดไม่อยากเปิดโปงเปิดเผยนะครับ โยชูวาบทที่6ข้อ1บอกงี้ครับว่าเพราะเหตุพงพันธุ์อิสราเอล เมืองเยริโคจึงถูกปิดมิดชิดไม่ให้คนเข้าออก วันนี้พระวจนะพระเจ้ามาถึงคุณครับว่าเพราะคนอิสราเอลเยริโคถึงถูกปิดมิดชิดไงครับ ยังไม่ต้องบอกว่าเยริโคพังนะ เรารู้เรื่องนั้นใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เพราะคนอิสราเอลครับ เพราะการเชื่อฟังเพราะเขาทำตามสิ่งที่พระเจ้าบอกผ่านโยชูวา และเพราะว่าพระเจ้า บอกเขา และเขาเองยอมเป็นเครื่องมือครับ ดังนั้นคนเหล่านั้นจึงเป็นเหตุให้เมืองเยริโคถูกปิด ถ้าจะเป็นภาษาของพวกเราทั่วๆไปก็จะบอกว่า ปิดตายเลย เมืองเยริโคเมืองที่มีกำแพงใหญ่เมืองที่กำลังหนาแน่นเมืองที่ทุกคนกลัว ไม่กล้าสู้ด้วย มีอาวุธยุทโธปกรณ์แข็งแรง ถ้าจะเปรียบวันนี้นะครับเรื่องสงครามชายแดนไหม เทียบกันไม่ได้นะ เรา ประเทศของประเทศไทยเรามีกำลังนะแต่ว่าเราไม่รุกรานใครใช่ไหม นะครับ วันนี้ข่าวยังเรื่องรบกันอยู่นะถ้าคุณมาดูที่หลังเดี๋ยวจะไม่เข้าใจผมนะครับ แต่ว่าวันนี้พระคัมภีร์กำลังบอกว่าเพราะเราอะครับ เราเป็นเหตุ แต่วันนี้อยากให้พระเจ้าหนุนใจเราครับว่า เราครับเป็นเหตุให้อะไรเกิดขึ้นบ้างตามนิมิตของคุณเลยตามสิ่งที่พระเจ้าบอกคุณเลย ให้คุณนะครับเป็นเหตุให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น ถ้าวันนี้ พระเจ้าจะใช้คุณนำใครสักคนมาถึงพระเจ้าให้เราเป็นเลยครับเป็นเครื่องมือเป็นเหตุที่จะนำคนเหล่านั้นมาเพราะสิ่งที่เราทำเพราะการเชื่อฟังของเราเป็นเหตุให้ สิ่งนั้นเกิดขึ้น และโดยเฉพาะวันนี้คือเรื่องกำแพงเมืองเยริโคครับ ยังไม่พังนะมันยังอีกหลายหลายข้อนะกว่าจะพังนะครับแต่ว่าให้เราเป็นเหตุให้เมืองนั้นถูกปิดตาย ให้เมืองนั้นหมดทางที่จะสู้ให้เมืองนั้นต้องยอมจำนนต่อพระเจ้า เหมือนอย่างราหับที่เขายอมตั้งแต่แรกแล้วครับ และขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยให้เราเป็นเหตุที่จะนำคนมากมายกลับมาถึงพระเจ้า และเป็นเครื่องมือของพระองค์ไม่ว่างานอะไรที่พระเจ้าใช้ก็ตามไม่ว่านิมิตอะไรที่พระเจ้าวางไว้ในชีวิตของคุณให้เราเป็นเหตุให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นครับ ถ้าคุณพร้อมแล้ว บอกพระเจ้าวันนี้เลยเราขอเป็นเหตุ เราขอเป็นเครื่องมือแต่เราอยากจะร่วมเป็นหนึ่งในเหตุนั้นด้วย ที่พระเจ้าจะสามารถใช้เราทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ด้วยกันได้ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่เราเห็นว่าคนอิสราเอลและพระเจ้าทรงใช้เขา และเขาเป็นหนึ่งในเหตุนั้นที่ทำให้กำแพงเมืองทำให้เมืองทั้งเมืองถูกปิด ให้สิ่งที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้เกิดขึ้นได้ และเราอยากมีส่วนร่วมในงานนี้ด้วยกันกับพระองค์ และเราขอพระองค์ทรงโปรดใช้เราเรียกเรา สร้างความเชื่อสร้างความคิด ที่เราเองจะ อยู่ใน ติดตาม ร่วมงานกับพระองค์ด้วยกัน เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ